ไลฟ์ต่อเลยเฮียรถกูแน่
เดี๋ยวน้องแจ็ค
โอ้ ไม่จะโวยไม่เชื่อหรอก ต้องรอต้องลองจำจังอ่ะแม่งไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมันกลับมาจากเศษก่อน เอ้ยเดี๋ยวข้าข้าข้าจำชื่อได้ข้าจำชื่อได้เออเออเออโอเคโอเค เอาเอามาก่อนเอามาก่อน เอาเอางี้นะน้องน้องแจ็คน้องแจ็คเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะ
อืมเป็นเสียไปก่อน
อ่ะเดี๋ยวพี่อธิบายให้ฟังนะ
ไล่ไล่ก่อน
นิ่งๆก่อนนะน้องโอเค คือมีปีศาจอ่ะมันมา
วันแน่ ไม่ใช่ประตู ไปเลย สองลูก กูไปเลยมังกรมาแล้วไอ้เหี้ย ว้าว
โอเคได้ข้อมูลมาแค่อย่างเดียวเลยที่เขียนจากเอ
มาแล้วคนดี
หมดดี
ตัวดี เดี๋ยวกูจะตายฮะกูปิงกันไอ้เหี้ย อืมสัมผัสได้ถึงนายท่านเนี่ย เบอร์ยาวอีกแล้วกู บินมาดูเลย
อันอันนั้นเคลียร์ไปแล้ว
ที่นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
คือ
เอาเป็นว่าเป็นเป็นสัตว์จากเกตแล้วกันสัตว์จากเกตตัวหนึ่ง
จะหมายความ
อยู่ในอยู่อยู่ใต้การควบคุมของฉันเองอยู่ใต้การควบคุมของฉันเองไม่ต้องคิดมาก
สงสัยไฟที่จะแรงไม่พอ
เออข้ามีมีมีพันธะทาสกลับมาแล้ว ไม่ต้องห่วง
ฟาฟาวงไววงไววงไว
ขอโทษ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 ลั่นลั่นลั่น
ก็หมายความว่าทุกกิลมี spy ไงเหรอ
มังกรอัคนีเหรอ
อ๋อดราก้อนลอด
อะไรนะข้าไม่ได้ยิน
ดราก้อนลอด
มานี่สิ
โผล่ตัวทำไมเราไม่ค่อย <coughs> ขออภัยทำไมเราไม่ลากมันออกมาเลยล่ะ
ยังไง
ถามในสิ่งที่ กิวแต่ละกิวรู้น่ะ อย่างวินเทอร์โคก็มีโค้ดอยู่ไม่ใช่เหรอ คิดะ นายก็มีโค้ดไม่ใช่เหรอ
ถึงแม้มีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วโดนจับหมดแล้วล่ะ
อืม
ที่เป็น spy ก็น่าจะเป็นแค่เด็กนี่กับ ไอ้มังกร ตัวนั้น
ถามว่าใช่แค่ในกิวนะ
ครับ
ประชาชนไง รอบๆตัวเราน่ะ ที่เราชอบมองผ่านน่ะ อาจจะเป็นคนที่รักหรือเพื่อนของเราหรือใครก็ตามก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมล่ะ บางทีให้คิดอีกแบบราชาอาจจะเป็น spy ก็ได้
คือถ้าอย่างนั้นประเทศเนี้ยไม่ต้องทำที่อะไรก็ได้แหละอย่างนั้นประเทศนี้ไม่ต้องทำอะไรก็ได้แหละ
เออเวลาราชาเป็นจริงก็อื้อหือ
ฉันแค่พูด
ลำบากนะ
เฉยๆน่ะ
อีกส่วนหนึ่งที่ไม่เข้าใจก็คือมันไปมาระหว่างกิลแบบ อย่างนั้นได้ยังไง
หมายถึงกิวมืดเหรอหรือหมายถึงไอ้ไอเด็กนี่
กิลมืด
คิวมืดอ่ะ
อย่าลืมสิ
เห็นบอกว่า
พวกนั้นมันเปิด
ออกมาจากพวกแต่ละมิติด้วยนี่ ถ้าพูดถึงเทคโนโลยีก็เป็นไปได้นะ
เดี๋ยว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 
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เอออะไรวะล่ะ
อะไร แป๊บนึง
ไม่เกี่ยว
มันก็ฟันธงได้แล้วล่ะว่า กิลมืดมัน
มันโผล่ได้ทุกที่
ใช่
ใช้เวทเคลื่อนย้าย แล้วก็ ให้พูดก็คือมันเปิดเกตได้ยังไงล่ะ
คือข้าน้อยไม่อยากจะขัดจังหวะนะขอรับ
ว่า
ข้าไม่เกี่ยว
มันอยู่ไหนนะ
ใครนะขอรับ
อยู่เนี่ย
ฮะ
คือข้าเนี่ย
อยู่ที่ท่านได้ไง เมื่อกี้ มันเพิ่งหายไปนะขอรับ
จะรู้ไหม
อะไรเกิดอะไรขึ้น
ไม่เอานะพี่ไม่
ไม่รู้ใครตีหายหรือเปล่า
ไม่เอาสองวองนะพี่
เมื่อกี้ฝ่าจะเรียก
สองวองกูซวยนะ
ใช่ใช่ใช่ เอางี้เอ้ยไอ้มังกรหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหลบ
สยึดสยึดสยึด
คือ
เอ๊ะเวลาท่าน
ไฟเหรอ
อ๋อ
สยึดอะ
โอ้โห
นั่นหรือเปล่า
เจ้านอนอะ
อยากรู้ไหม
นั่นไม่ใช่เหรอ
ถ้า
โอเคหาย
ถ้าสร้างไข่ฟองปลอมอันนึงแล้วก็หลอกมันอะ ขู่มันแต่ข้าไม่รู้อีกอันหนึ่งของจริงหรือเปล่า ดูมาให้หน่อย
เจ้าเห็นเป็นใคร
ไม่เอ่ย
ไม่ถืออะไร
ไม่น่าฟื้นนะขนาดนี้ข้าอยากรู้ว่าไอ้ล่างนี่มาไงเนี่ย
อ่ะ
ข้าไม่น่าถาม
สักคนนี้
อันนั้นพี่เห็นที่ตัวที่
หน้าตาเป็นคนดีมากเลย
ถ้าเห็นปกติ
คิดว่าฟองไหนของจริง
ไม่รู้แล้ว
อย่าลืมขยี้ตาบ่อยๆล่ะ
ยี่สิบนาที
เออใจเย็นๆนะ ตอนนี้เขาว่ามันก็เริ่มสุกแล้วนะ มันก็เริ่มคลอมแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกข้าขอกลับก่อนแล้วกันนะถ้าว่าธุระตรงนี้ได้หมดแล้วแหละ
เก็บไข่ดีๆสิท่าน
เออเก็บไว้เถอะ
ว่าไงแล้วกัน
ดูเหมือนคนนั้นจะไม่ค่อยดีนะ
สัญญาปีศาจ ทำอะไรไม่ได้
ดูเหมือนว่าไข่ฟองนี่มันฟักยากพอสมควร
ก็คิดจะฟักมังกรดำจริงๆเหรอ
มันไม่สำเร็จ
ไม่ข้าไม่แนะนำให้ฟักมันอย่างแรง
มันไม่ใช่สิ่งที่ควรฟัก
ข้าข้าก็เชื่อว่าไม่ควรฟักมัน
แม้แต่
เอาจริงถ้าดักเกิดได้ข้าก็ว่าควรดักเกิด
อืม
ไอตัวอย่างเงี้ย
ขนาดข้าเป็นมังกรดำข้าคิดว่ายังไม่ควรฟักเลยนะท่าน
อืม
มันอันตรายนะท่าน
เอาเถอะมันหาชีวิตมันโคตรจะอ่อน
นี่
อ่อนเหรอเมื่อกี้โดนไปขนาดยังไม่ตายเลยนะ
ไข่
อืม ใช่รู้สึกแบบนั้นแหละ
อืมตกใจ
มันเหมือน
ข้าไปคิดว่าอะไรข้าไปไข่กล่องนี้แน่
จะเอาไปทำอะไร
ข้าพอใช้เวทฮิวได้อยู่นะให้ข้าเข้าไปฮิว
กลับไปไว้ในพิธี
น่าไม่ไม่เป็นไร
ถึงจะไม่ได้ดีขนาดนั้น
ยังอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง รอเรื่องทุกอย่างจบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเอาไปโอเคไหม เพราะว่าไข่นี้ถือเป็นหลักฐานอยู่ในในคดีนี้
ใช่
แต่ว่าท่านรบกวนช่วยทำลายไข่ใบใบนี้ให้หน่อย มันอยู่ข้างล่าง
จะ
เออ
เออ
โอ้เดี๋ยว ด้านล่าง
อ้าว
โอ้โหเฮียแม่งเสือกตรงด้วยเดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวหาทอชก่อนทอชก่อนอย่าเพิ่งลบลบลบ อ่ะ ปากยางคุณหวัง
ด้านล่างมัน ด้านล่างมาเลยเนี่ยด้านล่างมาไอเนี่ยสักครู่หนึ่ง เอาทอดมาทอดมา
อ่ะ พร้อมแล้ว
แล้ว
จะดีเหรอ
โอเคเรียบร้อย
เก็บกู้ไข่มังกรเสร็จเรียบร้อยไปขึ้นไปไฟ
ข้าเห็นบิดไปหรือว่าข้าเห็นสองปล่อง
กอบกู้ไข่เฮียนี่ซะละ
อืม นางดูทรมานนะท่าน
อืม
ตอนนั้นผลข้างเคียงจากคำสาปจะทำไงล่ะ
คำสาปน่าจะมีวิธีแก้นะท่าน
เอาเป็นว่าข้าขอตัวก่อนแล้วกัน พวกท่าน
มานี่หน่อย
ขอให้โชคดีข้าขอไปทำธุระอื่นซะก่อน
มาด้วย มาด้วยนะท่าน โดนแน่ ยัดสิ่งนี้ อืม โดนกู
โอ้ย
ข้าอยากได้อย่างอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่เงินตอนนี้
คน แล้วคนอื่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ
ว่า
เอเดนหาย ตั้งแต่จบภารกิจยังไม่เห็นเขาเลย
น่าจะไปพักแล้วมั้ง
เจ้าหัวเขียวๆน่ะเหรอ
น่าจะไปพักแล้วแหละ
หัวเขียวนะ
หัวเขียวๆเขาบอกพลังเขาหมดข้าเลยบอกให้เขาไปพักเนี่ย
อ๋อโอเค
พอดีเหมือนโดน skill อะไรสักอย่างของเจ้าพวกนั้นทำให้พลังเขาหายเนี่ย
อืม
อ๋อ
แล้วก็กลับมาเองแหละ
เขาไปพักผ่อนแล้วใช่เขาก็บอกข้าเหมือนกันเขาไปพักผ่อนแล้ว
ใช่
อ่ะงั้นเรากลับพักผ่อนดีกว่า
อืม
หมีเจ้าระวังด้วยเลย
ไม่เป็นไรข้าโอเค
หรือพวกเจ้าจะไปฝึกต่อที่กิวเหรอ
อืม
ไม่ต้องห่วงหรอกท่านพี่ทุกที่คือการฝึก
เดี๋ยวไม่ตรงนี้
โอ้
โอเคเจ้าสอบตก
ย
อ้าวจะว่าไปแล้วลูกเจ้าเรนจิ
น่าจะกลับไปแล้วป่ะ
เมื่อไหร่พระราชามันก็จะกลับมาวะมีเรื่องต้องขอเยอะมากเลยตอนเนี้ย
อืม หลายเรื่องเลยสินะเจ้านะป่ะ
โอ้ทั้งเรื่องต่าง
ไว้รู้ใช่ไหมว่ามันมีกิ้วหมื่นมาเยอะแยะเลยน่ะ
เอาล่ะพวกเจ้าทั้งสอง หวังว่า จะแข็งแกร่งขึ้นจากเมื่อก่อนนะหลังจากการเจอสงครามครั้งนี้
อืมแน่นอนอยู่แล้ว
พวกเจ้าอาจกลัวก็ไม่ใช่เรื่องผิดหรอก แต่อย่าแต่อย่าย่อท้อในการฝึกฝึกต่อแล้วกันนะ เจ้ากลัวได้ไม่เป็นไรทุกคนล้วนกลัวได้ แต่เจ้าอย่าย่อท้อในการค้นหาตัวเองและทำให้พลังพลังของเจ้าแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม จงทำมันต่อไปซะ ยิ่งเจ้าหยุดหยุดฝึกซ้อมมากเท่าไรพลังเจ้ายิ่งอ่อนแอลงมากเท่านั้น เข้าใจใช่ไหมหมี
เข้าใจข้าเข้าใจดีตรงนั้นพละกำลังของข้านะต้องกินเยอะๆด้วยสิ
ได้
อ่า ไปเถอะเรากลับบ้านกัน
ข้าให้เจ้าเป็นพิเศษเลย
ไปกลับ
อย่าลืมไปลากันเพื่อนเจ้าอะ
อะ
เฮ้ยกัน
มีอะไรไอ้ไป
เฮ้ย
ๆฮะ
อะไร
เดี๋ยวนะ
อ๋อเพื่อนแกเองไงอย่าไปสนใจมันเลยไอ้ปล่อยไม่ดีดิมาเคลียร์กับฉันหน่อยสิ
อืม
ฆ่าพระราชาได้ไหมอยากได้เงินอะ
อะไรนะ
เขาเขาไม่ฆ่าพระราชาได้ไหมอยากได้เงินอะ
ใจเย็นๆนะ
พอดี
เกิน
ดีมันไม่ยอมจ่ายตังค์
โอเคกลับกันเถอะถ้างั้นนะ
อืม อืม ก็กลับไปเลย
แบบทะเบียนโรงพยาบาลใช่ไหมไอ้เหี้ยแม่งจ่ายเงินเดือนวันละวันละยี่สิบเหรียญทอง มันให้เงินวันละยี่สิบเหรียญทองพวกเราได้อะไรกันบ้างวันนี้
ไม่ได้เลยเลยมันไม่ยอมจ่ายตังค์อะ
เหี้ยปวดหัวเลยอะ
พูดเล่นพูดเล่นขำไม่งั้นแหละ
งั้น เออเดี๋ยวเอ้ยไอ้มังกรเอ็งอยู่นี่ไปก่อนอยู่นี่ไปก่อนอย่าอย่าเพิ่งตามมาอันนี้ไม่ให้ตามมาไม่ให้ตามมาอยู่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 เฝ้าคิวก่อนอยู่เฝ้าคิวก่อน
พี่แกด้วยเมื่อไหร่จะส่งแบบว่าเวทมนต์ Discord ให้กับทหารนายหนึ่งที่มีนามว่า ทหารเอ็ก
<laughs> โอเค อืมสวัสดีครับ
สวัสดี
เฮ้ยเป็นมังกรใช่ไหม
เป็นครึ่งมังกร
อ๋อเฮ้ยเหมือนกันเลย
ร่าง
เดี๋ยวพ่อลูก เดี๋ยวพ่อไปทำธุระก่อน
เดี๋ยวจะกลับไปแล้วพ่อ
เมียกับเมียเก่าแน่เลยอ่ะ
อืม
พ่อเจ้าน่ะน่าจะมีเรื่องเยอะนะ
ใช่
อุ้ยโทษที
อ๋อทำไร
ถ้าตีเงินเขากระจายเลยอะ
มันเป็น
อ๋อ
artifact เนี่ยมันเหมือนดาบสองคม
อ๋อ
แน่ใจใจให้เขากิน
เขาลองกินดู
อืม
อืมอืม
อ่ามาพร้อมแล้ว
ระยะเวลาในการนี่มันช่าง
มีหมอแถวนี้ไหมเนี่ย
ไม่น่ามี
เดี๋ยวค่อยเอาไปทำเป็นยาปลาเอาดีกว่า
อ่า
โอ้
โอ้โห
หายข้าว่า
น่าจะ
งั้น
น่าจะสนุก
สนุกเหรอ
แล้วก็
มีอีกขวดหนึ่งด้วยนะ
ข้าเป็นครึ่งมังกรอีกครึ่งหนึ่งเป็นไซบอร์กไปแล้วนะเอเดเอเดเซลกูก็
บอกว่าเลย
สวัสดี โนรี
เอาสวัสดีพวกท่าน เขาไปนู่นกันอ่ะเขาไปหน้าประตูกัน
ตอนนี้ อืม ข้าไปไม่ได้
ไม่รู้
โดนสั่งไว้ห้ามไป
งั้นข้าขอตัวก่อนโชคดี
คนนี้คนนั้นแฟนท่านนะ อ้าวกูว่า ไปแล้วติดไหม <laughs> กูว่ากลับไปใช้โลเดิมนะน้องลาก่อน โลมังกรจบลงละ สิ้นไปชน
วันเนี้ยเราเราเตรียเราเจอศึกหนักมาหนักแล้ว เราเดี๋ยวค่อย เราไปพักก่อน
เนี่ยหุ่นยนต์มังกรมันไซบอกไปชาร์จแบตละ ไปชาร์จแบตละ ลาก่อน
อืม
สี่สี่ทุ่มครึ่งละ หมดอายุขัย
เอ่อโทษนะโทษนะ เอาเอาเอางี้ข้าให้เลือกสองทางอ่ะ อ่ะตรงเนี้ยมีทางสองทางให้เลือกระหว่างเดินทางหลวงเดินกลับตรงทางหลวงเลยสอง กลับไปที่เอ่อคิดะแล้วเดี๋ยวข้าจะพาเข้าเอ่อแท่นวาร์ปฉุกเฉิน เพื่อกลับเมืองหลวงเอาอันไหน
โอ้กูรู้ละท่านมาสุเฉินนี่คืออะไร ไม่ทำไมกูจำไม่ได้กันนะ
โทษเอาโทษนะแป๊บนึงนะคือกิลคิดะส่วนใหญ่เป็นมังกรไง มันบินกันเองได้
แล้วก็ต้องแนะนำให้คนดูสักหน่อยเผื่อใครยังไม่ได้โลในเอเอเอสามนะ
เออใช่
ว่ามันมี จุดวาร์ป <laughs> จุดวาร์ป มาได้นะมาได้มาได้ไปละลาก่อนเฮีย เอื้อมแบบไม่โหลด สัตว์เอ้ย
เอ่อข้าติดไปด้วยได้ไหม ข้าไม่ติดเลยหรอก
ว้าว
ถ้าบินได้
ว้าว ความแค้น
คิดไม่ออกก็หน้ากิว
ไปเลย
คิดไม่ออกหน้ากิวไปเลย
ตีในหัวเลยแปลงร่างมังกร
ปล่อยมือฉัน โอ้โหขยายซะนี่เลย เฮียกูคุยกับจานกูก่อนนี่เงี้ย ออริจินจะเสร็จยังวะ เอกเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันต่อหน่อย
จบคลิปสำหรับการเป็นโลมังกรนะฮะลาก่อน